สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Pr Variety นะครับออฟฟี่ปัญญาโพจนคนและ
สรันพัฒน์แหลมผู้ค่ะแหมแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กันแค่2คนนะคะเรายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษใช่ไหมคะน้องออฟขอต้อนรับคุณเฉลิมชัยอินน้อยค่ะ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เล็ก
า
พี่เล็กแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ
<laughs>
<laughs> อินเตอร์เนาะ
อ่า อินเตอร์
My name is Lexi Gidora
เอ๊ะ
เวอร์ชัน
หลายคนอาจจะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่
ครับ
ใช่คุณ
ว่า โผล่มาจากตามช่องคลอด
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช
ช่องแอร์ไม่ใช่ก็คือจะโผล่ตามหน้าจอเคเบิล
่ อืม อืม
หลายๆช่องเนาะ
ครับ
ฟรีทีวีเธอก็ไปนะ
ฟรีทีวีก็ไปแล้วแต่จะจุดธูปเชิญ
อย่าง อ่า
ถ้าช่องไหนจุดธูปเชิญปุ๊บฉันโผล่ทันที
เมื่อเช้าจุดไป16ดอกว
ค่ะ <laughs>
ไว้ดอกเดียวก็พอแล้ว
าย
เออ ก็เลยเห็นในรายการวูดดี้บ่อยนะครับเห็นพี่เล็กบ่อยมากใช่
แม่ ใช
ออกรายการ
่
เออ
วูดดี้ออกรายการล้วงลับเดี๋ยว
นี
อะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุด่นี้ฉันจะไปออกรายการผี
วันแล้ววันนี้เห็นไหมคะ
วันนี้ยังไม่นะน้องออฟดูดีขึ้นหน้าตาดีขึ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอเออ
ใช่ไหม
นี
จริงๆ
่
เมื่อก่อนตอนแรกเคยเห็นต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเมื่อก่อนเคยเห็นน้องปลวกมาก
อ่ะ
<laughs> พี่เล็ก
น้องออฟปลวกจริงๆพี่เล็กซี่
จริงจริง
จริงๆ
ยังบอกเฮ้ยเป็นพิธีกรได้
เอ้ย
เอ
ยังไงอะไรอย่าง
ไงอ่ะเป็นพิธีกรได้
้ย
นี้
ไงปลวกมากเลยปลวกมาก
อ่า
ไม่เขาไม่ได้ดำธรรมดาเรียกว่าดำมาก
ดำว่า
ดำมากไม่พอหน้าเครอะ
เกิด
ใช่
มาก
มากจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
สิวเครอะมาก
จริงๆใช
อืม่
และทุกคนต้องบอกต้องถามอะว่า
ใช่ไปใช้อะไรมา
อ๋อไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาใช่แต่วันนี้ตุกขอถามพี่เล็กว่าไปทำอะไรมา
เออ อะไรมาเออ
หน้าฉันดีขึ้นใช่ไหม
ใช
มา
่
ก
บอกว่าดารากับนักข่าวเหมือนกัน
เป็นของคู่กัน
ใช
เป็นของคู่กัน
่
ใช่
ดารามันมีเงินมันทำศัลยกรรมได้
อืม
อ่ะก็มันรวยนี่
ใช่
เราล่ะเราจะไปทำศัลยกรรมเหมือนเขาไหม
เงินก็ไม่พอ
เรา เงินก็ไม่พอใช่น้องออฟ
ถูก
<laughs> ใช
ถูก
ใช่
่
เราจะทำยังไงเราก็ต้องไปขโมยของไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ครับ
คือเราต้องหาเทคนิค
เออ
ค่ะ
ด้วยความที่เราคลุกคลีกับดารา
ครับ อืม
อย่างอ้ำพัชราภาแนะนำฉันมาเป็นครีมแบบ
ครับ อืม
อ๋อ กระปุกละประมาณ 50,000
เห็นไหม
เออ
60,000
ใครจะมีปัญญาซื้อเนาะพี่เล็กเนาะ
นี่ แล้วเขาเคยไปถ่ายรูปกับอ้ำพัชราภาคู่กระต่องโอ๊ยขนาดภาค
ใช
แน่นอน
กล้ามากเขาบอกกล้ามาก
กล้ามากจริงแล้วก็ไปกระซิบถามไงอย่างที่บอกน้องตุ๊
อืม ครับ
ใช
กว่า
่
พี่เล็กซี่ถามทุกคน
อืม
ค่ะ
เจอดาราคนไหนฉันถามหมดแม้แต่ผู้ชายฉันยังถาม
ครับ เออว่าไปใช้อะไรมาอะไรอย่างนี้อืม
ใช้อะไรมา
แล้วยังไง
นางก็บอกแต่ละคนลกแกะลกเด็กลกอะไรมากมายคือ
สารพัดที่จะหามาแบบว่าบำรุงผิวหน้า
และเรา น้องออฟแล้วเราจะบินไปต่างประเทศ
เออ
ใช่
เพื่อไป
มันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ขุดลกแกะมาได้ไหม
พี่เล็กอย่างว่าครีมกระปุกละ50,000เงินเดือนฉันยังไม่พอเลยจ้า
อืม ใช
แนะนำปีหนึ่งฉันจะไม่ได้เงิน
่ เออ
ซื้อครีมหนึ่งกระปุกเลยคุณผู้
ครับ
ใช่เห็นไหม
ชม โอ้
มันเกินเอื้อมเกินไปเนาะ
เกินเยี่ยมเกินไปแล้วคือด้วยความที่เราอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ
เออ ครับ
เราก็ต้องศึกษาว่าแต่ละอย่าง
แต่ละอย่าง
ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดมั่
ใช
มี
นมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม
ด้วยความที่
อืม
เก่ง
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 เล็กซี่เก่งเรื่อง
ทำไมให้พี่
เออ
ข้อมูล
เล็กอะ
เออ
ข้อมูลฉันจะเป๊ะ
เป๊ะ
ใช่
ว่า
ตลอด
สิ
ฉันจะ search
เออ
เออ
Google Google
เออ
ครับ
นะนิตยสารแต่ละชนิดเราก็
อืม
ค่ะ
ต้องเอามาอ่าน เพราะจากข้อมูลของดารา
ใช่
อืม
ใช่
และประจวบเหมาะ
กับ
ที่น้องตุ๊กถามว่าพี่เล็กซี่ทำไมเธอดูดีขึ้น
ใช
ไปใช้
่
อวบขึ้น
อะไรมาอืม
เออ
อันดับแรกฉันเปิดนิตยสารหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
ฉบับ เอาหนังสือมาดูวันนี้
อืม
นี
เอามาดู
ฉันเตรียมมาด้วย
่
นี่เล่มล่าสุด
นี่
อ๋อเล่มล่าสุดเลยนี่
เห็น เห็นล่า
สไปซี่สไปซี่อ่ะ
เล็กซี่ก็ไปเตะตาโฆษณาโฆษณา
เออ
หนึ่งอืม
หนึ่งจ้ะคุณผู้ชมดูโฆษณานี้เลยจ้า
นี่เราต้องรู้อันอื่นนะดูนี่ดูนี้
Mococe อ่ะ อัน
อืม
เออ
นี้ให้ดูคร่าวๆให้ดูแบบว่า
อ่ะคือดูคร่าวๆ
น้อยๆก่อนเนาะ
เออ
น้อย
เขาบอกว่า
ใช่
Mococe ดียังไงฉัน
ๆอืม
ครับ
ก็เปิดอ่านดูเลย ครีมบำรุงผิวหน้าโมโคเซ่ช่วยลบฝ้ากระจุดด่างดำภายใน1สัปดาห์
นะโมโคเซ่ หนึ่ง
เฮ้ย
เวอร์ป่ะ
เกินจริงไปหรือเปล่าจ๊ะ
เออแล้วยังไง
เกินจริงไปหรือเปล่า
เออ
แล้วมัน
เวอร์ไปหรือเปล่า
แล้วท้าทายนะ
ในขณะที่มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นในหนังสือมากมาย
มา
อืม
แต่ทำไมฉันไม่สนใจ
เออ
เออ
ทำไมฉันต้องสนใจ Mococe เพราะ
ทำไมถึงมาเตะตานี้ อืม
อืม
อะไร
เพราะอะไรครับพี่เล็ก
เพราะต้องบอกเลยว่ามีโปรโมชั่น
<laughs> อันนี้สำคัญสุด
เออนี่สำคัญ
อันนี้สำคัญมาก
เราจะแบบว่าเฮ้ย ของดีอย่างเดียวไม่ได้เราต้องถูกด้วย
สุกด้วยเออ
ถูกด้วยแต่ว่าด้วยความที่ผลิตภัณฑ์มีหลายตัว
เออ
อืม
อืม
เล็กซี่ก็ไม่พลาดจ้ะ
ครับ
อืม
ด้วยความที่สัญชาตญาณนักข่าวปุ๊บฉันก็ต้องเสาะแสวงหาว่า
เออ อืม
ค่ะ
เธอมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อืม
อืม
เธอมาหลอกลวงหรือเปล่า
ใช่
ครับ
เธอโกหกหรือเปล่า เธอไม่ผ่าน
น่ะ
อืม
อย.หรือเปล่า
อืม
ฉันก็โทรไปสอบถามสายด่วนอย.เลยจ้ะ
โอ้
โอ้โหเก่งเก่ง
ย จะหลอกนางไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่านางแบบว่าแรง
เออ แรงแบบว่าตรวจสอบทุกอย่างพี่โต๊กโอ้โหอย่างนี้พี่
เออ
น้องออฟ
เล็กใครแบบว่าหลอกซื้อไม่ได้จริง
เออ
ผิวหน้าเรา
ๆเออ่
ใช
ถ้าพลาดไปใช้ผลิตภัณฑ์พลาดแม้แต่ครั้งเดียวเกิด
อืม
เออ
อะไรขึ้น
ใครจะช่วยเราได้เนอะพี่
อืม
ต้องบอกเลยว่า
เล็กเนาะ อืม
พี่เล็ก
ชีวิตน้องตัวเคยเห็นพี่เล็กซี่ในขณะที่หน้าสิวเครอะมาก
<laughs> เออ
เออ
เพราะตอนนั้นฉันแพ้ยา
อืม
ฉันแพ้ครีมกันแดดผลิตภัณฑ์
อ๋อ
อืม
ตัวหนึ่งคือ
ครับ
จริง
ต้องบอกเลยว่าเป็นครีมกันแดดยี่ห้อดีมาก
อืม
จริง
ราคาแพงมาก
อืมแล้วเป็นไง
แต่พอใช้ของแพงไปแล้วเป็นไง
เยิน
<laughs>
ฉันก็ยอมเสียตังค์ไป
ครับ
อืม
คลินิกความงาม
ใช่
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่านี่คลินิกแต่ละคลินิกเล็กซี่ไปมาหมด
อืม
ราคาแพงมาก เป็นหมื่น
อืม
อืม
แต่ละคอร์สแต่ละคอร์สนี่แพงจริง
ครับ
แต่ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์
อืม
Mococe ตัวนี้
ครับ
ฉันพิสูจน์แล้วจ้า
เป็นยังไงบ้างครับพี่เล็ก
ลดจริงรสจริง
เออ
เออ
ของจริงอะไรจริงเลยนะจ๊ะ
เออ
อืมอ่ะเรามาเริ่มกันที่อะไรดีกว่าพี่เล็ก
ตัวไหนมันมีกี่ตัวคะพี่เล็ก
เริ่มกันที่อะไรอะล่ะ เริ่มกันที่อะไรล่ะจ๊ะ
เอออ้ายพี่เล็กเอาอะไรมา
ไหน มาจากบ้าน
อะไรเนี่ย
ฉันสะพายกระเป๋ามา
<laughs> นางเอามาจากบ้าน
ในเมื่อเธอบอกว่าให้มาขยี้ผลิตภัณฑ์
เอ
ทำ
ไง
อ
ก็ต้องขยี้
ฉันก็ต้องบอกว่าต้องบอกคุณผู้ชมรายการอื่นนะ
เออ
อืม
เขามานั่งพูด talk เอา
เออ
เออ
ชะนีหน้าสวยๆหน้า
เออ
อืม
ปลอมๆมา talk มาพูดผลิตภัณฑ์อุ้ยดีอย่างนั้นอย่างนี้
เฮ้ย
อืม
มันใช้จริงหรือเปล่า
ใช่
นี่
ถามจริงเลยว่า
จริง
ใช่
จริงๆแต่พี่เล็กของเรานี่วันนี้
มันใช้ไหม
นี่พกมาจากบ้านเลยคุณผู้ชมอันนี้
present สิคะพี่
น้องออฟให้น้องออฟมาล้วงดีกว่า
แบบ ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ย
ปิดให้คุณผู้ชมดีกว่ามาล้วงก่อน
เออ ตัวไหนเอาตัวไหนบ้าง
เฮ้ยนี่ เอ
นานเฮ้ยของเขาจริง
อ ของเขาจริงแล้วของเขาแรงด้วย
ไม่ใช่ว่าล้วงออกมาแล้วจะมายี่ห้ออื่นนะพี่เล็ก
ใช่นี่ออกมาจากในกระเป๋าเลยนะ
ถ้าล้วงออกมาเป็นถุงยางล่ะ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อัน นี้เครื่อง
เออ
สำ
สำอาง
เออ
อาง
นาฬิกาไว้ทำข่าวไม่ใช่
เออไม่ใช่
นี
นี่
่สองตัวแล้ว
เออ
นี่ตัว
นะ
แม่
นี้ อีกตัวหนึ่งนี่
มุกเขาเยอะนั่น
อืม
อุ้ย
น่ะ
อันนี้
โทรศัพท์ไม่ใช่
เอ
โทรศัพท์
อ่ะ
อ
เออ
นี่ครีมกันแดดตัวนี้
เออ
นี่อ
เลย
ื
นี่ฉันบอกเลยนี่ฉันใช้แล้วเลิศจริงขอ
ม
เอออืม
บอกเขาบอกว่าสมัยนี้เน้นร้อยไหม
อืม อ่า
อื ม
จะร้อยทำไมจ๊ะ
จริง
ใช
ใช่
่
ร้อยทำไม
เออ
ร้อยเส้น50เส้น
อือหือ
อืม
ร้อยทำไมแพงนะ
ไม่คุ้มเนาะ
เส้นหนึ่งเป็น
อืม
เออ
พันอะหรือไม่ก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้โมโค
เออ เออ
โมโค
อืม
เซ่ฉันบอกคุณผู้ชมเลยว่า
เซ่
ค่ะ
ก่อนอื่นนะ
อืมเขาบอกว่า
อืม
ก่อนออกจากบ้าน
อืมครับ
ก่อนออกจากบ้าน
สิ่งแรกตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรจ๊ะ
เวลาตื่นมาก็ต้องโฟมล้างหน้าก่อนล้างหน้า
ก็ต้องล้างหน้าก่อนแต่ไม่แปรง
เออ
ล้างหน้าไม่แปรงฟันไม่
ฟัน นิดนึง
เออแล้ว
ได้แล้วขอแนะนำว่าอย่าเอาโฟมล้างหน้านะคุณผู้ชมไปบ้วนปากนะ
เออ ครับ
<laughs> มันไม่ใช่เป็นผิดวิธีค่ะ
มันไม่ใช่ โฟมล้างหน้าก็ต้องใช้กับโฟมล้างหน้า
หน้
นี่ตัวนี้เลยค
ก่อนนี
า
รับ
่ตัวนี้ทำไมถึงหยิบถูก
เนี่ย
อืม
เพราะว่าฉันใช้ประจำจ้ะ
นี
เออ่
ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าแบบ
สุดไม่มีฟอง
เลิศมากสูตรไม่มีฟองไม่มี
เออ อืม
เทสไหม
ฟองจริงหรือเปล่าเทสได้นะจ๊ะอันนี้
จ้ะ
เออ
เขาบอกว่าเป็นส่วนผสมจากชาขาว
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
ชาขาวดียังไงเขาบอกว่าชาขาวนี่เลยเป็นส่วนที่บำรุงผิวหน้าจ้ะ
นี่
ต้านอนุมูลอิสระด้วย
แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ
ลาลาเออ
ทำไมบีบไม่ออกเนี่ยฉันแอบใช้หมด
พี่เล็กใช้หมด
นี่คุณผู้ชม
<laughs> อ๋อเธอแอบใช้หรือเปล่าลูกค้า
ใช้จริง
เขาบอกว่าโฟมมีฟองเนี่ยจะไม่ดี
ๆใช
ใช่
ไม่ดีเพราะว่า
่ อืม
มัน
มันจะทำให้เราเกิดริ้วร
ใช
ใช่พี่เล็ก
่
อยบนใบหน้าเกิดขึ้นแล้วถามว่าทำไมผลิตภัณฑ์บางตัว
ใช่ อืม
อืม
ถึงบอกว่าไม่มีฟอง
ครับ
อืม
ไม่มีของตลาดส่วนใหญ่มัน
อืม
อืม
จะไม่ค่อยเลิศบอกไว้ก่อน
อืมค่ะเห็นบอกว่าโฟมล้างหน้านี้นี่มีอะไรนะลิโคไล
อืม สารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ
ใช่
นั่นแหละ
อ่า
อืม
คือฉันจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วอเล็กซี่อ่ะศึกษาข้อมูลตรงนี้มาเป็นอย่างดี
ครับ ครับพี่เล็ก
อืม
แต่
อืม
พี่เล็ก โฟมค่ะไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ครีม
ครีมเออ
<laughs>
แต่เขาบอกนะครับว่า
คือจะพิสูจน์ให้คุณผู้
มันเลิศ
อืม
ชมเห็นจริงๆว่าไม่มี
มากอะมันไม่มีฟอง
มีฟองนี
ฟองนี่ชะล้างทำความสะอาดคุณผู้ชม
่
อืม
ครับ
คิดดูว่าฝ่ามือของตัวเองเนี่ย เป็นยังไง
ยังขาวเลยอะ
ดู
เออข่าวนะ
สำลีดำปิดดำ
เออ
เออ
ปิดนะจ๊ะ
อืมอืมเห็นไหม
แล้วใบหน้าเราจะเหลืออะไร
ใช่
ใช
ใบห่น้าเราความสกปรกบนใบหน้าออกหมดจ้ะ
อืม
อืม
แต่ที่แน่ๆความชุ่มชื่นบนผิวนี
ใช่ เพ่ราะเขาบอกว่าไอ้ครีมไอ้โฟมตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการแบบปกป้อง
ครีมนี้มีส่วนผสมด้วยนะ เออ
มลภาวะเป็นพิษเออเห็นไหม
มลภาวะ นี่คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมอยากให้กล้องซูมมาด้วยว่า
แล้วก็ ครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
มือฝ่ามือสองฝ่ามือนะของเล็กซี่
จริงครับคุณผู้ชม
ๆเออ
ความชุ่มชื่น
ดูนี่ อันนี้ใช้อันนี้กับไม่ใช้ดูมันต่างกัน
เออ
ความชุ่มชื่น
แบบว่า
จริงๆ
ต่างกันทันทีเห็นไหม
เออเขาบอกว่ามีส่วนผสมของดอกคาโม
ใช่
อันนี้คือไม่ใช้นะอันนี้คือใช้นี่ดูความชุ่มชื่นเห็นไหม
ไมล์ครับพี่เล็ก อืม เออจริง
เห็นไหมน้องออฟดูความชุ่มชื่นนี่
ใช่ แล้วก็แบบว่าผิวแบบเรียบเนียนด้วยครับคุณผู้ชมครับ
จากหน้าที่เคยเขรอะ
ค่ะ
สิวที่เคยเกรอะกังนะ
เออแล้ว
อืม
เราก็ต้องมีตัวช่วยตัวต่อไปจากริ้วรอยดำ
ก็ เพราะเราจริงๆพี่ เออใช่
จากหลุมสิวที่ฉันเคยบีบเนี่ย
อืม อืม
เออ
มันสนุกนะคุณผู้ชมจริงๆการบีบสิว
<laughs>
<laughs> จริงๆมัน
ใส่กระจกเนี่ยปึ๊ด ปึ๊ดมันสนุกมากจริง
จริง
<laughs> ใช่
แต่สิ่งที่มันตามมาคืออะไร
จริง
ริ้ว
ริ้วรอยดำ
รอยนะ
รอย
บนร่องหน้า
ใช
แล้วก็ร่อยแผลเป็นด้วยพี่เล็ก
รอยแผลเป็นไม่พอจ้ะ
อืม
อืม
หลุมอีกน้องออฟ
อืม
อืม
หลุมนี่คือเป็นหลุมทางลูกรังเลย
ครับ เออ
เออแต่พี่เล็ก
จ้ะ
เหมือนกับว่าโดนสงครามอะไรอย่างงี้
เป็นหลุมแต่ เออแต่ตุ๊กเป็นไอ้นี่ เป็นรอยดำเพราะว่าเหมือนกับเราบู๊ไงเป็นนักข่าวอาชีพนักข่าวก็ต้องโดนแดดโดนอะไรเนาะ
ครับ อืม ใช่โดนแบบออกแดดตากลมอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำข่าว
กระ กะฝ้าแล้ว
กระฝ้าตามมา
จุดด่างดำ
อายุจ้ะโอ้โหพอแบบว่าอายุเยอะปุ๊บการผลัดเซลล์ผิวมันไม่ดีไง
เออ
เราก็แบบเฮ้ยมันยากแล้วหน้าเราไม่ใสเหมือนเมื่อก่อน
แล้วตีนกามาด้วยพี่ตุ๊กอ่ะ
โอ้ย
แรง
เออ
สมน้ำหน้า
อ่าต้องใช้อะไร
ฉันต้องบอกว่าสมน้ำหน้าเพราะอะไร
<laughs> เออ
ครับ
เพราะว่าคือคุณไม่รักษาหน้าตาของตัวเองคุณผู้ชม
เออ
เสียใจ
ก็เหมือนกันถ้าคุณผู้ชมนะไม่รักษาหน้าตาของตัวเอง
อืมครับ อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมก็หน้าตาจะแบบ แก่ก่อนวัยอ่ะบอก
เออ
เออจริง
ง่ายๆเลย สิ่งนี้ตัวช่วยที่จะบอกคุณผู้ชม
ค่ะ
ตัวไหนครับพี่เล็ก
และบอกน้องออฟบอกน้องตุ๊กเลย
ค่ะ
ใช่
PSA ก่อนนี่ฉันบอกว่า PSA นี่แซ่บจริงที่บอกว่าแซ่บแซ่บยังไง
เออ เออ
คือฉันศึกษาข้อมูลแล้วจ้ะ
อืม
เออ
มันมีส่วน
มันแซบยังไงมันแซบเท่าพี่เล็กหรือเปล่า
อืม เออ
แซ่บยังไงคือต้องบอกตามตรงเลยว่า
ครับ
PSA กับ ASA ต่างกัน
อืม
อืม
SA คือเราไปตามคลินิก
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะทำเลย SA ทำ
เออ
จริง
หน้านอนทำหน้าเลย
มาแล้วเคยมาแล้ว คือถึงขนาดพนักงานบอกว่าเออน้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อืม ครับ
หน้าน้องแดงมากคือพนักงานยังตกใจหน้าฉันเพราะว่าแพ้ไง
เออ เออ
มันคันมันแดงมันแบบมันบวมอะไรอย่างเงี้ยพี่เล็ก
แต่สิ่งที่เธอเจอมา
อืม
มันยังบรอบอก
นี่ เออ
เจอตัวแม่แห่งฉัน
เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงคะ
ฉันยิ่งกว่าหนอนใช้หน้าอีกเขาบอกว่าโดน
<laughs>
เออ
ตีนหมอกระทืบหน้ามาหรือเปล่าจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า SA เนี่ยมันจะกัดผิว
ครับ
ใช
หน้า
อืม
ให้ผิวหน้าเราแห้ง
่
แห้ง
ให้แดงให้อักเสบ
อืม
อืม
อืมอืม
ต้องบอกว่า PSA
ค่ะ
อืม
นี่คือเป็นเขาเรียกว่าไงอะส่วนผสมที่ดีกว่า
ครับ
SA
อืม
เออมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
เออ ใช่
เป็นการผลัดเซลล์ผิวที่วิเศษที่สุดคุณผู้ชม
ครับ
อืม
เราไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อเราไม่ได้บอกว่าอุ๊ยอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่
ครับ อืม
ค่ะ
เล็กซี่ ลองมาด้วยตัวเอง
ใช่เอง
อืม
ศึกษาด้วยตัวเองศึกษาข้อมูลทุกอย่างมาด้วยตัวเอง
อืม
อืม
นี่ฉันอยากจะ
นี่
test ให้ดูมากเลย
อ่ะเทปต่อเราดีกว่าพี่เล็ก
อ่ะ
อืม
น้องออฟดู
ค่ะ
นี่ PSA นะครับ
พี่เล็กบางคนสงสัยว่าทำไมจะต้องมีการผลัดเซลล์ผิว
เออ
อ่ะมันเหมือนขี้ใครคุณผู้ชม
เออ
ขี้ใครที่อยู่ในตัวเราถ้า
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ขัดขี้ใครเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะหน้าไอสิ่งสกปรกมันก็จะทับถมเราใช่ไหม
อืม
เจ๊จะบอกว่าตามข้อพับถ้าเราไม่ขัดขี้ใคร
ค่ะ จริง
มันก็เขรอะ
อืมหอมนะ
ใช
นะจ๊ะ
่
ซอกคอถ้าเราไม่ขัดขี้ใครเกิดอะไรขึ้นเขรอะ
อืม อืมเขา
คอดำน้องออ
เออ
<laughs> มันเป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าใช่ป่ะ
ฟน้องออฟถูกวิธี นี่เราก็ทาแบบเบาๆง่ายๆแค่นี้เอง
นี่เออเบาๆใช
อืม่
แล้วมันก็จะสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่ดีขึ้นมากว่าเดิมนะครับทำให้แบบว่าเซลล์ผิวขาวก็จะใสด้วยเออ
ผิวกระจ่างใสขึ้นอืมใช่ไหม
กระจ่างใสไม่พอนะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นไงครับอีก
ดึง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 นุ่มนะจ๊ะหน้านุ่มนะจ๊ะบอกไว้
เออ <laughs> ใช่ใช่มันเป็นการ
เออ
ก่อน
ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นใช่ปะ
อืมครับ ก็จริงนะ
ทำให้กระชับ
แบบชุ่มมากเลย
เออ
เมื่อมีการผลัดเซลล์ผิวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อืม
เออ
เล็กซี่ยังไม่หยุดแค่นั้นจ้ะ
ยังไม่หยุดแค่นั้น เออ
เขาบอกว่าไงน้องปุ๊กผู้หญิงอย่าหยุด
<laughs> ผู้หญิงอย่าหยุดสว
หยุดสวย
สวย
ยเออเออ
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วนะผู้ชายก็อย่าหยุดสวยด้วยเออเพราะว่าผู้ชายหยุด
เอ อ นางเข้าทางนะ
เขาบอกว่าถ้าคุณไม่สวยก็หยุดซะ
เออ
หยุดซะถ้าไม่สวยเนี่ย
เออ
แต่ในเมื่อเรา
ครับ
มีตัวช่วยเราต้อง
อ่ะ
เออ
ฝืนความสวย
อืม
เราต้องฝืน
ฝืนไว้
เรียกว่าฝืนสังขารเงี้ย
อืม เออ
ฝืนสังขารได้อยู่นะ
เออจริง
<laughs> ได้
อ่ะ
บางคนฉันบอกให้เลยว่าอายุประมาณ60
อยู่นะ เออ
ครับ
แต่หน้านางยังดึงอยู่
ค่ะ เฮ้ยมี
เออจริงนะมีหลาย
หน้า
จริง
คน
นางยังใสอยู่
มีจริงพี่เล็กจริงถ้าคนดูแลตัวเองดีๆไงเราก็เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆ
มีหลายคนมาก รักษาสุขภาพตัวเองดี อืมอ่ะ
มาผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเนยนี่เลย
ใช่
เออ
เล็กซี่ภูมิใจนำเสนอมาก
คืออะไรครับ
และฉันกรี๊ดมากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อน
ค่ะ
อืม
ฉันนี่ไปใช้ครีมหลายๆครีมที่เขาแนะนำเลยครีมหมอนั่นหมอนี่ตลับละ
เออ ครับ
อืม
อืม
200ตลับละ
ค่ะ
300ที่ตามท้องตลาด
อืม
สวยจริงหน้าขาวจริงในช่วงเวลาแค่3วัน
<laughs> จริงๆ
แต่หน้าลอก
ค่ะ
หน้าลอกจ้ะ
ใช่มันเป็นสารประหลอดไงพี่
เออ
สัตว์
เล็ก
เออ
ลอกไม่พอน้องปุ๊ก
อืม
ครับ
เจอแดดเจอฝ้า
อืมใช่ใช่
เออ
แล้วหลังจากหยุดใช้หน้าดำจ้ะ
ครับ
เออ ใช
เอ่
แต่ที่บอกว่าตัวนี้เลิศเพราะอะไรเพราะว่าเป็น whitening เนื้อครีมนี้นุ่มมากคุณผู้ชมอ่ะ
อมี ครับ เทรนนิ่งเออ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีส่วนประกอบของซันฟลอราไว้นะครับจากสารสกัดดอกไม้ตั้ง5ชนิดใช่ไหมครับพี่เล็กเออ
อืม
ง่ายๆแค่ปลายเนื้อครีมเท่ากับ
ค่ะ
หอมมาก
ปลายเม็ดถั่วเขียวเนี่ย
อืม
ทาไปจ้ะทาที่หน้าเลย
เงี้ยทาที่หน้านะ
หอม
เออ
ทาไม่ต้องแรงนะคุณผู้ชมถ้านานถ้าหน้าแรงปุ๊บคุณจะหน้าเยิน
นะครับ
เออมันทำให้ระคายเคืองไง
อืม
ทำให้ระคาย
ถ้าทำ
เออ
เคืองยับยั้งฝ้ากระจุดด่างดำไม่พอคุณผู้ชม
แรงๆอืม ใช่
ครับ
ยังทำให้หน้าคุณกระจ่าง
ค่ะ
ใส
ใสขาว
อืม
ขาวเรียบ
ขึ้น
อืม
เนียนด้วยนะครับ
หลายคนถามว่าพี่เล็กซี่หนูตัวคล้ำอ่ะตัวดำอ่ะแล้วหนูจะ
ค่ะ
อืม
ใช่
ทำยังไงล่ะหนูจะขาวแบบพี่หนูจะ
ครับ
เออ
ทำได้ไหม
ใช่
เราก็ต้องบอกว่าต้นทุนของผิวมีส่วน
อืม
คุณดูแลผิวไหม
อ่า
อืม
ถ้าคุณดูแลผิวโอเคชนะเลิศ
ค่ะ
อืม
เออ
คุณใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็เลิศ
ครับ เลิศหมดทุก
เออ
แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าต้นทุนผิวคุณเป็นแบบนี้
อย่าง
เออ
แต่
อืม
คือหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กๆไม่เคยบำรุงเลย
ถ้าคุณ
เออ
เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆ
เออ
เหมาะกับตัวเอง
ชีวิตคุณเปลี่ยนจ้ะมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ใช่
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าพูดตัวนี้นะทุกคนต้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่หน้าจอเลย
ใช่แล้วก็ต้องยกนิ้วให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
กรี๊ดอยู่หน้าจอเพราะอะไร
เป็นขวัญใจ
เป็นขวัญใจ
ใช่
มีแต่คนชมว่าเฮ้ยมันเลิศมันดีมัน
เลย
อื
work มาก
ม
นี่ตัวนี้เลยที่หยิบออกมาจากกระเป๋าเล็กซี่
อ่า
นี่
นี่
มันคืออะไร
คอนซีลเลอร์ sunscreen จ้ะ
เฮ้ยแปลง่ายๆก็คือครีมกันแด
โอ้ย ครีมกันแดด
ดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครีมกันแดดไม่ใช่ครีมกันแดดกะโหลกกะลาและ
ทำ
อื
ไม่ใช่ครีมกันแดด
ใช่
ม
ธรรมดานะจ๊ะ
อืมครับมันเป็นครีมกันแดด
อ่า
มี SPF
60
60 PA บวกบวกบวก
60 PA บวก
ครับ
ศึกษามาแล้วพี่เล็กไอ PA บวกบวกบวกเนี่ยมันเป็นมาตรฐานจากญี่ปุ่น
เป็นยังไงครับพี่ตุ๊ก อืม
เขาบอกว่ายิ่ง
อ๋อ
PA บวกบวกบวกมากแค่ไหนยิ่งดีมากๆเออ
บวกมากเท่าไหร่ เออ
อ๋อที่ฉันชอบครีมกันแดดนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ
เออ
อืม
ว่าเนื้อครีมจ้ะ
เป็นยัง
ทำให้
เออ
ไงครับ
หน้าเรา bling
เออ
ดูเลยว่า bling แค่ไหนดู
มันสีอะไรอะคะพี่เล็ก
สีออกแนวเบจเบจ
สีเบจ
สีเบจคือปรับได้ทุกสภาพผิว
อ๋อ
อ๋อ
ปรับได้ทุกเนื้อหนังหน้าของใครก็แล้วแต่คุณผู้ชม
เออ
หนังหน้าดำหนังหน้าขาว
เขาเออ
หนังหน้าเหลือง
หนังหน้า เหลืองตะปุ่มตะป่ำได้หมดเพราะว่าเนื้อครีมเป็นเบจ
เออ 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 มันเหมือนรองพื้นใช่ไหมคะพี่เล็ก
เออ
เหมือนรองพื้น
อืม
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะน้องออฟจับเหนียวเหนอะหนาไหม
เออ ไม่เลยครับคุณผู้ชมดูดิ
เหมือนทาแป้ง มันไม่เหมือนการใช้บีบีนะพี่เล็ก
ใช
บีบี่นี่มันเหนียวเหนียวอ่ะ
บีบีเคลี้ยงทิ้งจ้ะเพราะอะไรเพราะว่า
เออ
<laughs>
บีบีมาจากประเทศอะไรจ้าน้องตู
เออเกาหลี
เกาหลี
เกาหลี
เออ
บีบีซีซีอะไรก็แล้วแต่มา
ใช่
เออ
จากเกาหลี
เออ
อืม
แล้วมันเหมาะกับสภาพหนังหน้าคนไทยไหม
มา
ไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะ
สภาพอากาศมันไม่ใช่
ฉันเคยแล้วทุกคนจะตลกมาก
เออ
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 ไปถ่ายรูป
ครับ เป็นไง
หน้าฉันเป็นผีญี่ปุ่นยืนอยู่กับเพื่อนทุกคนเนี่ย
เออ
<laughs> ทุกคนขำ
คือแบบว่าหน้าขาวคอ
ทุกคนขำ คอดำ
เออ
เออ
คอดำไม่พอเพื่อนหน้าทุกคนสม่ำเสมอหน้าเป๊ะหมดแต่ฉันหน้า
คอลอยด้วย
นะ
เหมือนซาลาเปายืนป้องยืนบ้องแบ๊วอยู่
เออครับคุณผู้ชม
เออแล้วก็มันก็แบบมัน
อืม
เยิ้มเยิ้ม
มัน
เยิ้มเยิ้ม
อะไรอย่างเงี้ย
ปกติเนี่ยเล็กซี่เนี่ยทาครีมกันแดดวันละ2
ครับ
ครั้งแต่ว่า Mococe ตอบโจทย์ฉันจ้ะ
เป็นไงครับพี่
อืม
ทาครั้งเดียว
เออ เออ
ทาวันละครั้ง
ทาครั้งเดียวอยู่เลย
อื
เออ
ม
เพราะว่า Mococe SPF 60 PA
60
เออ
บวกบวกบวก
เออ เออ
เมื่อหน้าสวยปุ๊บสิ่งที่ได้ตามมาคืออะไร
ครับ
ค่ะ
คืออะไร
เงินทองไง
โอ้ ย
เราเข้าหาผู้ใหญ่
อ่า
เออ
ผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูบอกว่า
ฮะ
เออ
หน้าเองดีขึ้นเนาะ
เออเออ
เออจริง
เอารายการไปรายการหนึ่งมะ
เออ
เออจริงนะครับคุณผู้ชม
หน้าเองน่ารักเนาะ
อืม
เออ
ไปเล่นละครมะ
เออถือว่าเป็นโอกาส
เออ
เป็นโอกาส
ที่เข้าม
อืม
ที่ดีแต่
าใช่
ใช่
คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าแหมเธอก็พูดได้สิเธออยู่วงการบันเทิง
ครับ
อ่
นี่
เอ
า
อ
เธอก็ต้องพูดอย่างนี้แหละ
อ่า
อืม
คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนใช้หน้าทั้งหมดจ้ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
คุณผู้ชมคิดดูคุณเป็นแม่ค้า
อืม
ใช้หน้ามา
ใช่
ใช่
ใช้ทำอะไรใช้เรียกลูกค้าไง
เออ
ค่ะ ใช่
แล้วสิ่งที่อยู่กับหน้าตาคืออะไร
ค่ะ
อืม
คือผลิตภัณฑ์ดีๆคุณต้องเลือกให้เหมาะกับหน้าตาของ
อืม
อืม
ใช
ตัวเอง
ครับ
่ เพราะว่าหน้าคนเรานี่มันมีแค่หน้าเดียวไงใครจะไปเออนอก
เออ เออ
ฉันไม่ใช่ face off นะที่จะมาเปลี่ยน
เออ
เออ
<laughs> เปลี่ยนหน้ากากได้ตลอดไง
หน้าไปได้
เออแต่พี่เล็กอธิบายแบบผลิตภัณฑ์มันหมดทุกตัวแล้วแต่อยากรู้จริงๆว่าราคามันเท่าไหร่อะไรยังไง
เออ เออ มาเยินเยอะนู่นนั่นนี่เดี๋ยว
นี่ไง นี่ไงคุณผู้ชม
เออ
เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนไม่มี
ฉันบอกให้เลยว่า
เออ
ปัญญาซื้อ
เฉพาะวันนี้เท่านั้นวันที่เล็กซี่มาเหยียบรายการนี้เท่า
<laughs>
เท่าไหร
นั้นนะ จ๊ะ
เท่าไหร่
โปรโมชั่นยกเซตเลย
ครับ
ค่ะ
3 กระปุกนี้จ้ะ
เออ
ค่ะ
ครับ
เราจะไม่ขายราคาเต็ม
ค่ะ
จากราคาเต็มเท่าไหร่ครับ
ราคาเต็มเท่าไหร่
จากราคาเต็ม 2,200 บาท
โอ้
เออ เหลือเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
2,200 บาทถ้าแยกออกมาเป็นชิ้นก็ถือว่าถูกแล้วนะ
ถูกจริงๆ
เออ
ถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
พี่เล็ก ใช
อื่ม
แต่ว่านี่เล็กซี่มาเท่านั้นจ้ะ
ครับ
อืม
เหลือ
ลด 50% ต้องบอกว่าเล็กซี่มารายการไหนก็แล้วแต่
เออ
เออ
ฉันจะต้องขย่มโปรโมชั่นเขา
เออ
ใช่
ขยี้โปรโมชั่นเขา
เออเออ
เออเออ
จากโปรโมชั่นเมื่อกี้ทางรายการบอกว่า
เออ
อืม
ให้ลดแค่ 20% พอ
ไม่ยอม
เออไม่ยอม
ฉันบอก เธอถ้า 20% ฉันนอนอยู่กับบ้านดีกว่าฉันไม่
เออ
เออ
ต้องมาก็ได้
<laughs> เออ
เออ
ฉันขอ 50% ให้มาถ้าไม่ให้ฉันไม่ออกอากาศทีมงานบอกว่า30
อ่ะ
สาย
ใช
เออ่
30 สายแรก
อืม
เออ
เท่านั้นคุณผู้ชม
ค่ะ
50% จากราคา 2,200 บาท
เหลือ
เหลือ
เหลือ 1,100 บาทเท่านั้น
เท่านั้นไม่พอ
แถมนี่จ้ะ
โฟมล้างหน้า
โฟม
โฟม
นั่นเอง
ล้าง
ล้างหน้า
นะครับ
หน้า
อีกหนึ่งหลอด
พระเจ้าสี่ตัว
โอ้โหใจปั้มมาก
คือสี่ตัวหมายถึงว่าสี่ตัว1,100 บาท
ๆใช่
4 ตัว 1,100 บาท
โอ้ยพี่เล็ก
โอ้
มือสั่นนะเนี่ยมือสั่นนะเพราะว่ากลัวเขาหักค่าตัว
สุดๆอ่ะ เออ
กลัวรายการเขาหักค่าตัวแต่ว่า
เอ อ
เออ
เพื่อคุณผู้ชมเฉพาะสาย
เออ
30 สายแรกเท่านั้นนะ
หายแรกเออ
เออ
จ๊ะ
0846132424นะคะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมบอกว่าพี่เล็กซี่หนูไม่อยากซื้อเป็นเซตถ้าหนูอยากได้แค่ครีมกันแดดอย่างเดียว
ค่ะ เออ
เออ
หรืออยากได้ whitening
เออใช่ใช่
ครับ
อย่างเดียวทำยังไง
อืมค่ะ
อืม
เรามีแยกเป็น
เออ
แยกเป็นชิ้น
ชิ้นจ้ะ อ้าวรายการให้
เอ
<laughs>
40
อ
นี่รายการบอกว่าให้ 40คุณผู้ชมมา
เออ เออ
รีบเลย
ใจดีมากเออ
รายการนี้เลิศจริงอ่ะโฟม
จาก
แล้ว
ล้างหน้านี่เลย
ปกติ
260จากปกติ260พี่เล็กมารายการมาเขาให้พี่เล็กเท่าไหร่
เอาเครื่องคิดเลขมาไปหยิบเครื่องคิดเลขมาลด 40% เหลือเท่าไหร่
เออ หยิบเครื่องคิดเลขมาเร็วๆ
เออ
จ๊ะ
เข้า
เหลือ 90 บาท
90 บาทเฮ้ย
<laughs> พี่เล็กมันเกินหรือเปล่ามันเกิน40หรือเปล่า
ฉันกลัวมากเลยอ่ะโดนหักค่าตัวปะวะ
เออพี่
เอออืม
คุณผู้ชมนี่เลย90 บาทหลอดงี้ non-ionic ด้วยนะจ๊ะคุณไปซื้อตามท้อง
ค่ะ
เออ
ตลาดไม่ได้ราคานี้แน่นอน PSA ตัวนี้ขอย้ำว่าเลิศมากจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ทำให้หน้าคุณนะจากหน้าดำๆนะ
เออ
อืม
หมองคล้ำหรือว่าเป็นฝ้าเป็นกระนะหาย
ค่ะ
อืม
ด้วยจ้ะ
ใช
ทำให้กระจ่าง่ใส
โอ้
650 บาทครับ
650 บาทถือว่าถูกมากเพราะอะไรป่ะ
อืม ใช่
ใช่
เฉพาะขวดนะจ๊ะ
เออเลิศ
จริงๆพี่เล็ก
ขวดเหมือนอะไรรู้ป่ะขอพูดชื่อผลิตภัณฑ์เลย
นะ ครับ
SK2
นี่
คล้ายมากจ้า
พี่เล็กตุกว่าเหมือนลังโคม
<laughs>
เหมือนลังโคม
เออมันหลายอย่างนะ
บีบแสนเกต650
อืม
เออ
บาทแต่ว่าเล็กซี่มาขยี้ทั้งทีนะ650
มาคราวนี้
บาท
เราไม่ข
เหลือ
เราไม่ขาย
าย
เหลือ
300
390 บาทจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห อือหือ
อ่า
แต่แค่นั้นไม่พอถ้าคุณบอกว่าพี่เล็กซี่ฉันรอ
เออ
เอ
whitening ที่เธอบอกว่าดีนักดีหนา
อ ดีหน
เออ
อยู่
า
มาขยับเข้ามาใกล้ๆคุณผู้ชม
เออ
ต้องบอกว่า whitening ของ Mococe นี่แซ่บจริงเลิศจริงอะไร
ที่เราบอกว่ากระปุกนี้ที่บอกเฮ้ยเขาขายกัน2-3
นี่
พันกระปุกนี้ตอนที่ยังไม่ลดหรือ
เออ
ราคาเท่าไหร่คะพี่เล็ก
990 บาทครับจริง
โห
990 บาทก็ถือว่าถูกแล้ว
ๆเออ
990 บาทเหลือแค่ 590 บาทเท่านั้น
190 บาทนะครับอืม
ค่ะ
เฉพาะ 30 สายแรกนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
เออ
เออ
อีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมาก
อ่ะ ครับ
มาก
ฉันขอเน้นเลยตัวนี้ดี
อืม
ค่ะ
ที่สุดตัวนี้เลิศที่สุดจริงๆ ครีมกันแดด
อ่า
เออ
ครีมกันแดดบอกเลยว่าคุณผู้ชม
ครับ อืม
เดินตามท้องตลาดได้เลย
ค่ะ
ครับ
ห้างบิ๊กซีโรตัสเซ็นทรัลอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
ไปเดินได้หลอดครีมกันแดดแต่ละหลอดเนี่ย
ครับ
ใช่
ราคาไม่ต่ำกว่า 700 บาท
จริง
จริง
confirm
confirm เลยนะครับสองคนเลยพี่ตุ๊กกับออฟ
ๆยิ่ง SPF เยอะ
อืม
อืม
แค่ไหนนะ
ครับ
ใช่
มันยิ่งแพง
ยิ่งแพง
ปกติ 560 บาท
ว้าว
ถือว่าถูกแล้วนะ
ใช
ถูก
่
ถือว่าถูกแล้วนะ
ถูกจริง
ใช่
แต่วันนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้นจะเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น
เออ
อืม
เออ
30 สายแรกนี้เท่านั้น
ครับ เออ
ค่ะ
จดเลยคุณผู้ชมจดเบอร์
จดเลย
<laughs>
<laughs>
ลดราคา 40% เหลือ
ค่ะ300
330 บาท
โอ
โอ้แม่เจ้าถูกจ้ริงๆ
ย เห็นไหม
หลายๆคนแบบว่าสงสัยกูแบบว่าเออสั่งของไปแล้วไม่ได้อะไรอย่างงี้
เออหลอกหรือเปล่าโทรเดี๋ยวฉันโอนเงินให้แล้วเดี๋ยวฉันไม่ได้ของทำยังไง
เออ เออ
เออ
เธอ อันนี้คือความคิดของคนที่ยังไม่เคยสั่งของ
ใช
ใช
ยัง่ไม่เคยสั่งของของโมโค
่
ครับ
เซ่
ค่ะ
ฉันนี่ฉันโทรไป
เออ
เออ
บอกว่าเนี่ยเล็กซี่เดี๋ยวจะสั่งของชิ้นนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะ
ครับ
ค่ะ
โอนเงินให้
ค่ะ
อืม
พอโอนเงินให้ปุ๊บ
อืม
อืม
นางมี message จ้ะ
เออ
นางมี message ออกมายืนยันว่าเดี๋ยวจะส่งของให้ภายในวันนี้วันนี้วันนี้ตามเวลาที่
อ๋อรู้ว่า นี่เออ
เออ
กำหนดเลยและที่สำคัญนะ
เออ
ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ฟรีใช่
เออจริง
เออ
นี่แหละที่ฉันชอบเมื่อวันก่อน
เอออืมค่ะ
ครับ
เพื่อนอยู่เชียงรายเขาโทรมาสั่งไป
อ่ะ เออ
10 หลอดเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
เฉพาะครีมกันแดดเนี่ยสั่งไป 10
จริง
เออ
หลอดจริงๆคุณผู้ชม
อืม
เออ
นี่
เฉพาะครีมกันแดดตัวนี้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ายกเซตเนี่ย
อืม
อืม
ถูกกว่านี้อีก
จริง
จริง
จริงไอ้ทีมงานบอกว่าเหลือ20 สาย
เออ
20 สายสุดท้ายคุณผู้ชมมาโปรโมชั่นเซตนี้ก่อนจ้ะฉันขอ
เออ
ใช่
ย้ำโปรโมชั่นเซตนี้เลยนะจ๊ะ 3ตัวนี้ก่อน
อ่ะเอาเลยครับพี่เล็ก
PSA Whitening แล้วก็ครีมกันแดด
กันแดด
เออ
ของ Mococe
ค่ะ
เออ
3 ชิ้นนี้ราคาปกติ
ค่ะ
2,200 บาท
ค่ะ
เหลือเท่าไหร่ครับพี่เล็ก
1,100 บาทจ้
เย้
โอ
า
้ย
โอ้โห
50% นะจ๊ะลดไปเลย
ค่ะ
50% แค่นั้นไม่พอจ้ะ
ครับ
โอ้ย
<laughs>
แถม อีก
sound effect sound effect
แถมไปอีก1หลอดจ้ะโฟมล้างหน้า
เออ
non-ionic
อืม
หน้ากระจ่างใสสวยเป๊ะ
ค่ะ เออ
โอเค
เซตนี้ไปถึงบ้านคุณผู้ชมเลยถ้าคุณผู้ชมเพียงแค่โทรสั่งมา
โทรมาเลยครับ
เออ
0846132424 นะครับ ใครที่อยากจะสวยแบบว่าแบ่งความสวยกันไปทั่วหน้านะครับ โทรมาเลยครับ 0846132424 ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ
โอ้โห
เราเสิร์ฟตัวช่วยเสิร์ฟผลิตภัณฑ์ดีๆไป
เออ
ด้วยอะไรนะครับพี่เล็ก
ถึงหน้าบ้านคุณเลยผลิตภัณฑ์ Mococe
เออหวังดีขนาดนี้แล้วยังไม่รับก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะจริงๆ
เออ เออแต่พี่ตุ๊กวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยตอนนี้เวลาก็หมดลงไปแล้วนะครับ
พี่เล็กเออ เออ อืม
ก็อย่าลืมติดตามชมรายการ
ค่ะ
Pr Variety นะครับ
ค่ะ
ทุกคืนวันศุกร์นะครับ เวลา 21 นาฬิกาทางช่อง MV5 นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กมากค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะ แล้วก็ลาไปเลยนะที่นี้นะคะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ